นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไผ่แก่นะครับผม เห็นไหมครับ ไผ่แก่ๆอย่างนี้เลย สวัสดีครับผม พร้านะครับผมแลมโบ้นะครับผม กับพร้าวานิมังกรดำนะครับผม ตัวไหนมันจะแข็งแรงกว่านะผม อันนี้ใช้ไปนานๆสนิมขึ้นนะผม ข้อเสียนะผม แล้วก็บิดแตกนะผม ตัวนี้สนิมขึ้นน้อยนะครับผม ไม่บิดไม่แตกนะผม วันนี้นะผม นี่เลย มีปอกมาให้ด้วย เดี๋ยวจะตัดไม้ไผ่ให้ดูนะผม นี่คือไผ่แห้งเลยนะครับ ดูกันนะผม เดี๋ยวตัดตาให้ดูก่อนนะครับ ไม่บินนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไผ่แก่นะครับผม เห็นไหมครับ ไผ่แก่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม เอาอยู่นะครับผม มา ลองตาไผ่ดูนะครับ คมมีดนะผม ไม่บินนะครับ อันนี้ดูให้ดูชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม เหล็กแท้เหล็กดีต้องอย่างนี้ครับผม วันนี้แถมปอกนะครับผม 290 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ใครสนใจ inbox ได้เลยนะครับผม นะฮะ ต่างจากเหล็กนะครับผม SK5 แน่นอนครับผม ขอบคุณครับ